ว่าอย่าไปยุ่งกับเด็กคนนี้เลย เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น จนทำให้สิ้นเนื้อประดาตัวเลยนะ มักจะหาวิธีทำให้เด็กที่เป็นแบบร้องไห้ เด็กที่ได้มาเป็นแบบอะต่างกันพาสาปแช่ง ผู้ที่ทำให้พวกเขาอะต้องเจ็บปวด จนกลายเป็นแรงอาฆาตที่ร้ายแรงมาก สวัสดีครับ เบิร์ดพาหลอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อี พี นี้นะ ผมจะมานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับตำนานอาถรรพ์ของภาพวาดเด็กร้องไห้ มันมีเรื่องราวเกี่ยวกับภาพวาดที่เป็นอาถรรพ์ ถ้าใครมีได้ครอบครองแล้ว ผู้นั้นหรือครอบครัวนั้นจะเกิดเหตุไฟไหม้ มันเป็นตำนานของในแถวทวีปยุโรปที่ได้ล่ำลือกันในอดีตนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันยังมีคำสาปนี้หรือว่ายังมีความเชื่อนี้อยู่ไหม และซึ่งต้นกำเนิดของภาพนี้เกิดจากจิตรกรที่อยู่ในประเทศสเปนครับ ในกรุงมาดริด ชื่อของเขาคือ ฟานโชสเซบิเย หรือมีนามแฝงอยู่สองชื่อนะครับ คือบูโนอามาดิโอ อีกชื่อหนึ่งคือ จีบาโกลิน เขามีอยู่สองชื่อที่เป็นนามแฝงนะครับ ซึ่งภาพของเขาเนี่ยมันมีชื่อเสียงในเรื่องของคำสาปและก็อาถรรพ์ที่มันอยู่กับภาพ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้ครอบครองอ่ะ จะต้องเกิดเหตุไฟไหม้แบบไม่มีสาเหตุด้วยนะ นั่นคือคำล่ำลือของผู้ที่เกิดเหตุและมีภาพนั้นครอบครองอยู่ ความเชื่อเนี้ยมันมีอยู่สองความเชื่อ ความเชื่อแรกเขาบอกว่าจิตรกรชาวสเปนที่ชื่อว่าจีบาโกลินเนี่ย เขาได้อาศัยอยู่ที่เมืองมาดริด และมีอยู่วันหนึ่งในปี หนึ่งเก้าหกเก้า เขาได้เห็นเด็กคนหนึ่ง ซึ่งเดินอยู่ตามถนน ในตาของเด็กคนนี้ดูเศร้า และก็ไม่พูดไม่จากับใคร จิตรกรท่านนี้เลยวาดภาพเด็กคนนี้ไว้ ต่อมามีพระคนหนึ่ง เขาได้จำเด็กคนนี้ได้ เขาบอกว่าเด็กคนนี้ชื่อดอนโบนิโย เด็กคนนี้เขาได้หนีออกมาจากบ้าน หลังจากที่เขาได้เห็นพ่อกับแม่เขาอะถูกไฟคอกตาย พระก็ได้เตือนกับคุณจีบาโกลินว่าอย่าไปยุ่งกับเด็กคนนี้เลย เพราะว่าไม่ว่าเด็กคนนี้จะไปที่ไหนอะที่นั่นอะก็จะเกิดไฟไหม้ทุกครั้ง ชาวบ้านแถวนั้นอ่ะเลยเรียกว่า เด็กปีศาจ แต่จิตรกรท่านเนี้ยเขาไม่เชื่อพระ เขาตัดสินใจรับเลี้ยงอุปการะเด็กคนนี้ เพราะว่า รูปที่เขาวาดเด็กคนนี้มันขายดี เขาถึงได้ตัดสินใจเลี้ยงอุปการะเด็กคนนี้ไว้ แต่ก็ต่อมาไม่นานเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น คือ สตูดิโอของจิตรกรท่านเนี้ยเกิดไฟไหม้ใหญ่ จนทำให้ สิ้นเนื้อประดาตัวเลยนะ และเขาโทษเด็กคนนี้ที่ เป็นสาเหตุทำให้เกิดไฟไหม้สตูดิโอของเขา เด็กคนนี้จึงหนีไป หลังจากนั้นก็มีรายงานว่า ผู้คนที่ได้ซื้อรูปของเขาไปเนี่ย ส่วนใหญ่ จะเกิดเหตุไฟไหม้บ้านของเขา คุณจีอ่ะเลยถูกหาว่า เป็นตัวเสนียด หลังจากนั้นก็ไม่มีใครจ้างคุณจีบาโกลินเนี่ย ให้วาดภาพอีกเลย นี่คือความเชื่อแรก ไปดูในส่วนของความเชื่อที่สองครับ ในส่วนของความเชื่อที่สองนะครับ เขาบอกว่าจิตรกรท่านเนี้ยที่ชื่อว่าจีบาโกลินเนี่ย เขาอะมักจะหาวิธี ทำให้เด็กที่เป็นแบบอะ ร้องไห้ ไม่ว่าจะเป็นการตี หยิก ทำให้ตกใจหรือแม้กระทั่งทารุณกรรมเด็ก เหตุผลเหล่านี้ จึงทำให้คนที่เชื่อว่า เด็กที่ได้มาเป็นแบบอะ ต่างกันพาสาปแช่ง ผู้ที่ทำให้พวกเขาอะต้องเจ็บปวด จนกลายเป็นแรงอาฆาตที่ร้ายแรงมาก คือเมื่อใด ที่ใครนำรูปภาพอะ ไปแขวนไว้ในบ้านอะ ก็มักจะเกิดเรื่องขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล เป็นเรื่องที่ไม่ดีด้วย นี่คือความเชื่อที่สองครับ ของอาถรรพ์ในเรื่องของภาพวาดเด็กร้องไห้ครับ และมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดห้า หนังสือพิมพ์ The Sun เป็นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของประเทศอังกฤษ เขาได้พาดหัวข่าวไว้ว่า คำสาปเพลิงไหม้ของเด็กร้องไห้ เขาพาดหัวข่าวไว้แบบนี้ มีเนื้อหาว่า รอนและเมฮอน เขาโทษภาพนี้ หลังจากอาคารสงเคราะห์ที่พวกเขาอยู่กันมา ยี่สิบเจ็ด ปี เกิดเพลิงไหม้ เพราะมันเกิดสิ่งที่น่าแปลกคือ ชั้นล่างของเขาอะ มันถูกความเสียหายของการไหม้ของไฟอะหมด มันถูกความเสียหายหมด แต่มีสิ่งเดียวที่ไม่เสียหายเลยคือ รูปภาพภาพนี้ มันไม่เป็นอะไรเลย มันยังถูกแขวนไว้อยู่ที่เดิม โดยไม่มีความ ไหม้หรือเสียหายหรือแม้แต่รอยขีดข่วนใดๆเลย นี่คือคำกล่าวของครอบครัวของเขา รอนและเมฮอน หลังจากนั้นน้องชายของเขาปีเตอร์ ซึ่งเป็นน้องชายของของรอน เขาเป็นพนักงานดับเพลิง เขาได้บอกว่าหลังจากที่ได้เผยแพร่เรื่องราวนี้ไปอ่ะได้มีข่าวเกี่ยวกับอาถรรพ์ของภาพวาดเด็กร้องไห้เนี่ย เขาบอกว่ามีคนโทรมาแจ้งว่าเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันกับรอนเลย เป็นจำนวนมาก และสิ่งที่เหมือนกันเลยคือรูปภาพนั้นอ่ะไม่ถูกทำลายเลย ไม่เป็นอะไรแม้แต่นิดเดียว หลังจากที่เกิดเหตุไฟไหม้ เหมือนกันเลย มันก็แปลกอ่ะ คือมันมันเป็นไปได้ยังไงรูปรูปภาพมันก็คือกระดาษเนาะ ถ้ามันบ้านเดียวอ่ะ มันก็อาจจะเป็นไปได้ แต่คราวนี้เขาบอกว่าคนโทรมาเล่าเรื่องอ่ะ แบบเดียวกันกับที่รอนที่รอนเป็นอ่ะ คือถูกไฟไหม้และภาพไม่เป็นอะไรเลย เขาเลยเชื่อกันเหลือเกินว่ามันคือคำสาปของภาพที่ทำให้เกิดไฟไหม้ หลังจากนั้นทางเดอะซันอ่ะยังได้บอกอีกว่า ภาพพิมพ์เด็กร้องไห้เนี่ย ถูกนำไปวางขายในห้างสรรพสินค้ามากกว่า ห้าหมื่น ภาพในประเทศอังกฤษ พอทางเดอะซันอ่ะเขาได้เผยเรื่องราวออกข่าวเกี่ยวกับคำสาปของภาพอ่ะ มันก็มีคนจากยุโรปเนี่ยทั่วยุโรปเลย ได้ส่งข้อความมาทางเดอะซันอ่ะว่ามีเกิดเหตุเรื่องราวแบบนี้เหมือนกันทั่วยุโรปเลย คือไฟไหม้และภาพไม่มีความเสียหาย คราวนี้มันเลยสร้างความวิตกกังวลกับครอบครัวที่มีภาพนี้อยู่ในตอนนั้น คราวนี้ก็คนที่มีภาพอยู่อ่ะก็เลยพยายามที่จะทำลายภาพนั้น แต่สิ่งที่น่าแปลกเลยคือภาพอ่ะที่ถูกทำลายอ่ะมันไม่เป็นอะไร มันไม่เป็นอะไรเลย อันนี้ก็คือความน่าแปลกของภาพนี้ ในตอนนั้นคือเราเชื่อกันมากๆว่าที่เกิดไฟไหม้เนี่ย มันเกิดจากคำสาปของภาพนี้ แล้วมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง พนักงานรักษาความปลอดภัยท่านหนึ่ง เขาอยากลองของ คือเขาเอาภาพเนี้ยมาเผาไฟ นานประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงอะแต่ปรากฏว่าภาพนั้นไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ขนาดรอยของไฟเลียยังไม่มีเลย คนแถวนั้นเขาเลยเชื่อกันจริงๆเลยว่าภาพภาพเนี้ยมันมีอาถรรพ์จริงๆ แต่อีกความเชื่อหนึ่งมันก็ยังมีเกี่ยวกับในความโชคร้าย แต่มันก็ยังมีความโชคดีอยู่นะ เขาบอกว่าใครที่ทำดีกับภาพอ่ะ เช่นเอาภาพร้องไห้ผู้ชายมาคู่กับภาพร้องไห้ผู้หญิง เขาบอกว่ามันจะเกิดความโชคดี อันนี้คือความเชื่อในตอนนั้นของคนในยุคนั้น แต่มันก็ยังมีอีกเสียงหนึ่งนะ ที่อธิบายได้ทางวิทยาศาสตร์ และหัวหน้าดับเพลิงอ่ะเขายังอธิบายเกี่ยวกับทำไมภาพมันถึงไม่ไหม้ไฟ เพราะว่าภาพพิมพ์นั้นอ่ะมันทำมาจากกระดาษที่หนา มันทนต่อไฟ มันเลยไม่ไหม้ไฟ และที่มันมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายก็เพราะว่าภาพอ่ะมันถูกขายไปแพร่หลายมากๆ มันเลยแบบว่ามันอาจจะเกิดเพราะความบังเอิญในช่วงการที่มีไฟไหม้และอาจจะมีภาพนั้นอยู่ เพราะว่าภาพอ่ะมันถูกขายไปเยอะในยุโรปในยุคนั้น มันก็เลยเกิดความสอดคล้องกันกับคำสาป นี่ก็คือคำอธิบายจากนักดับเพลิง มันก็เป็นไปได้นะ ก็จบลงครับกับเรื่องราวเกี่ยวกับคำสาปของภาพวาดเด็กร้องไห้ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ก็แปลกนะ นี่คือตำนานอาถรรพ์ของชาวยุโรป ก็แปลกดีเหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าขาดเหลืออะไรทุกคนคอมเมนต์มาได้นะครับ ว่ามันยังมีตรงนี้ตกหล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ก่อนออกไปนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ช่วยกันดันให้ถึง สองพัน คนเร็วๆนะครับ ฝากด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ